เป็นการทำลูกชุบครั้งแรกของกุ้งเลยนะคะ ใช้ถั่วเขียวกระเทาะเปลือกนะคะ สองร้อยห้าสิบ กรัมไปล้างหลายๆน้ำให้สะอาดจนน้ำใส วันนี้กุ้งจะเอามาต้มเลยนะ เพราะว่าเราไม่ได้แช่ค้างคืนไว้ เราต้องการเร่งด่วนกุ้งเอามาต้มให้เม็ดบานแบบนี้แล้วเอาไปกรองให้สะเด็ดน้ำนะคะ แล้วก็เอามาปั่นกับกะทินะคะ สองร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายไป หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัม เกลือครึ่งช้อนชาเอาไปกวนจนกระทั่งเขา เอ่อแค้นร่อนออกจากตอนแรกเราจะใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อน พอเขาเดือดปุดๆแบบนี้นะคะ หรี่เป็นไฟอ่อนนะตัวเองเดี๋ยวเขาจะกระเด็นเนาะ พอเขาแค้นแบบนี้นะคะ ก็กวนต่อจนแบบว่าใช้ลองใช้มือจับดู ถ้าเขาไม่ติดมือแปลว่าเขาใช้ได้แล้วก็พักให้เขาเย็นเลยนะคะ ทีนี้เราจะแช่ผงวุ้นนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งในน้ำเปล่า สามร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ แช่ทิ้งไว้ สิบห้า นาทีเพื่อให้วุ้นอิ่มน้ำ ทีนี้ระหว่างนี้เราก็มาขึ้นรูป อ่าลูกชุบกันเลยค่ะ เราจะปั้นเป็นอะไรก็ได้นะคะ จริงๆแล้วกุ้งก็ไม่มีความสามารถเรื่องปั้นเลยนะคะ ตั้งใจจะทำแครอทตัวเอง เอาที่ เอาที่แบบเพื่อนๆมีความสามารถเลยอะ แล้วก็ชุบสีนะคะ สีส้มเข้มนะคะ ทำเป็นล็อกๆแบบนี้ แล้วก็ใช้ไม้ลูกชิ้นน่ะเสียบไปค่ะ เอา เอาทางก้นน่ะเสียบเข้าไปนะ แล้วก็ไปชุบสีส้มอ่อนค่ะ แล้วก็ปักไว้ให้เขาสีแห้งอะค่ะ ก็ทำไปแบบนี้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีความสามารถปั้นเป็นมะม่วงก็ผสมสีเขียวอะไรแบบนี้ค่ะ กุ้งไม่มีความสามารถเลยปั้นแครอทได้แค่ห้าลูกเอง และทีนี้เราก็เอ๊ะเราจะปั้นอะไรที่มันง่ายๆเนาะ <laughs> ก็คือสรุปแล้วได้ส้มกับมะยมค่ะเพื่อนๆ ก็ปั้นไปจนเรื่อยๆจนหมดเลยนะคะ ก็ปั้นได้ประมาณสักยี่สิบลูกประมาณนี้ค่ะ ที่เหลือกุ้งก็จะไปทำเป็นเม็ดขนุนเนาะ อันนี้พอวุ้นเขาได้ที่แล้วเราก็จะใส่น้ำตาลทรายไปอีก สี่สิบ กรัมนะคะ เอาไปตั้งไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะคะ จนกระทั่งวุ้นเดือดแล้วก็ผงวุ้นละลายหมด วิธีเช็คผงวุ้นก็เอาช้อนจุ่มไปไม่มีเม็ดๆติดช้อนก็แปลว่าเขาละลายได้ที่แล้วก็กวนต่อจนเดือดปุดๆเล็กน้อยค่ะ แล้วเราก็เอา ถั่วที่เราปั้นได้ค่ะมาชุบแล้วก็เสียบไป ชุบไปจนหมดเลยนะคะ วันนี้เราจะชุบสองรอบนะคะ แล้ววันนี้บ้านกุ้งฝนตกอากาศเย็นวุ้นตรงนี้ค่ะ เขาจะเซ็ตตัวแข็งตัวได้เร็วมาก วิธีแก้ก็คือนะคะ เอาไปตั้งในน้ำร้อนนะคะ เขาจะได้ไม่แข็งตัวเร็วนะคะ ทำแบบนี้เลยนะคะ เพื่อนๆแบบนี้ แล้วเราก็จะชุบต่อรอบที่สองค่ะ พอรอบแรกเขาแห้งแล้วนะ รอบสองเราก็มาชุบจนหมดเลยค่ะ เป็นสองรอบนะคะ วุ้น อ่า ลูกชุบของเรามันจะได้เงาสวยขึ้นมาอีกนะคะ พอเราชุบรอบสองเสร็จแล้ว เราก็จะเอาลูก ลูกชุบอะค่ะ ออกจากไม้ก็เอาออกง่ายๆเลยค่ะ แล้วก็ดึงออกแบบทางเนี้ย ถ้าอันไหนที่เป็นส่วนเกินแล้วก็เด็ดออกอะค่ะ แล้วเราก็จะใช้ใบแก้วนะคะ มาตัดแต่งให้สวยงาม แล้วก็เอามาเสียบที่ ที่หัวคั่วแบบนี้ค่ะ ก็ทำไปจนหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นส้มมะยมอะไรเงี้ย รสชาติก็ไม่หวานมาก อร่อย ลอง ลองทำกันดูนะคะ